อ่ะก็ตั้งใจว่าถ้าเราผิดเนาะ กราบ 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 สาธุสาธุอาคีติคังสุขโตรังปูเชมติเนทัตวาทิติกภาโหติโยติโรโภ พุทธาโพสาธัมมาโพสาสังฆโพสาเตสาวันทาตินังรัตนังปูชังกโรมา อ่ะพร้อมกันนะครับเนี่ย อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมะยังพันเต วิสุวิสุรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพพุติยันติตัสมา สิรังวิโสทะเย
สาธุโนภันเต
ถวายพระพุทธนะครับ ลุงไปจับ พ่อคุณแม่ถวายข้าวพระพุทธก่อนขึ้นนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
อุปพยัญชนะ
อุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สารีนัง
สาลีนัง
โภชะนัง
โภชานัง
อุทกังวรัง
อุปกังวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
พร้อมกับแกง
ของกับแกง
และน้ำ
และน้ำอันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุ สาธุสาธุ แล้วก็จับเลยเรา จับเลยเรา จับ
ตัวเล็กเลย
มามา ยะ
ไม่กลัวนะไปตรงนั้นเยอะ
เอามาจากเขาได้ไปได้บุญมาเด้อใครอยากถูกถูกรางวัลที่หนึ่งเข้ามาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ไอ้ตอนท้ายถวายทานวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
สาธุ
อ่ะว่าตามผมเด้อ ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุท
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวรานิ
สัปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวรานิ
สัปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทิฆรตัง
ทิฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารและบิณฑบาต
อาหารและบิณฑบาต
พร้อมด้วยปัจจัย
พร้อมด้วยปัจจัย
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
อาหาร
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
อิทังเมทานัง
ทังเม
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุ
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
ตาโหตุญาตโย
โหตาโหตุโหตโย
ธรรมทานทั้งหลาย
ธรรมทานทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำแล้วในวันนี้
ทำในวันนี้
ข้าพเจ้าข้าพเจ้า ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
หาดวงวิญญาณ
แก่วิญญาณ
ผู้ที่ละไปแล้วก็ดี
ผู้ที่ละไปแล้วก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตก็ดี
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้พ้นนักปราชญ์
ขอให้พ้นปราชญ์
พระศาสนา
ศาสนา
มีทรัพย์โภคา
มีทรัพย์โภคา
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัญญา
ทุกทุกชาติ
ทุกชาติ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
สิ้นอาสาวะไขนุ่นเทิน
เขายิ่งเทินสาธุ
สาธุ
ไปจุก
อยู่ข้างทางนี้
ญาติโยมทุกผู้ทุกคน เตรียมรับพรหยาดน้ำ
ย่าเปิด ทำกับสองคนแบบนี้แหละ
อืม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มะนิโชติระโส ยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีเวสนิจาวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวัตโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา
จาริโยปะการะจา
มาตาปิตาจยาตตาสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราภิจาธรรมมาราชอินทาจ โลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสสะจมัจจตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตัง อิปังปะเปทะโอมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ
อิปะหัง
สุราเพเยวตันหุปทานาเชตนังเยสันตาเนนาธรรมายาวนิพพานาโตมามังนาทันตุสัพพทาเยวะยถาตาโตภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิยามินามาราลพันตุโลกาสังกาตุนจาริเยสุเมพุทธาติภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมามังเตโสตมาภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมา เมตตากรุณามุทิตาเบขาสัพเพสัตตาปฏิตาโหนตุ
สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ
สัพเพสัตตาอภยาปัจจาโหนตุสัพเพสัตตานิกาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารัตุสุขีสุขี อายุวัตโกธนวัตโกกุลวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุอุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสา ทิฏฐานังลาภังโสทีภะยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภคะวุฒิจยาสวะสตวาสาจะอายุจะจิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สวัสดีนะคะ ตอนนี้ยังไลฟ์อยู่ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี โอ้โหตัวหนังสือนิดเดียวเลย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะนี่เราก็ ทานข้าวนะคะ
ตอนนี้เราก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ มีเสื้ออยู่
มันอุ่นๆแล้วนะมันเริ่มอุ่นแล้วนะเมื่อคืนก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
เสื้ออุ่นๆนะคนหนึ่ง
ฝนตกนะ ไม่มีคนกอดด้วยใครกอดผ้าห่ม
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะ
อะไร
เราไม่เอาเราไม่เอาของส่องพระ
อ๋อค่ะทานค่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวดีนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะไปแล้วเรา ไปทางนี้ นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะมาทานข้าวกันตรงนี้นะคะสิ ว่าเรา หิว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 ข้าวเหมือนกันเนี่ยโอ้โห
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
เอ้
คนเก่งคนเก่งอ้ำ
ย คนเก่ง
ข้าวด้วย แมวเฮ็ดย่างแมวมันจะแต่งสวยอย่างเดียวเต้เขาป่า อ้ำ โอ้ยมันกินข้าวแล้ว มินกิน เห็นแต่แล้วก็แมวมันไปจากกระโชเอา แมวไปจากกระโชเอาลูกลูกไปทางอื่นเต้ มาไปอยู่น้ำแม่ใช่ไหมจำชื่อแม่
โอ้โห
จำชื่อแม่บ่ได้ จำชื่อแม่มันบ่ได้แล้วแม่มันนั่งอยู่ไหน อันนี้แม่เปรี้ยว แม่เปรี้ยวดีไหม
กินข้าวไหมเมื่อ
ยังครับรอ
ป้าจำได้อยู่มันบอกว่าพี่
รอให้พระกินก่อนแล้วฉันทีหลัง
อืม เออขอฉันหลังหลังบท
ขอลงไลน์หมดทุกช่องเลยนะครับ
เออขอลงไว้ ลงไว้ก่อนอืม
อันนี้ของหวานเด้อแอดชัยของหวานอยู่ดีเด้อ ของหวานอยู่ในกระติกเด้อ
ต้องใครวางอยู่ที่ไลน์นะครับลงไลน์เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะในบ้านในบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะอีพีจ๋า ฝากไปดูคลิปด้วยนะคะ
บ๊ายบายอย่าลืมไปรับชมคลิปนะคะสวัสดี
ยำยำยำเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว โอ้